และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Coffee Gallery ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีเมนูของหวานเลื่องชื่อมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ นี่เลย จานแรกนะคะเป็นแพนเค้ก Benedict combo ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเสิร์ฟพร้อมเป็น sausage เป็นแบบ สอง อย่างด้วยนะคะ แล้วตัวที่เด็ดมากๆเลยก็คือเป็นซอสของเขาค่ะ แล้วก็มีผงปาปริก้าโรยด้านบนด้วย หอมมากๆตอนนี้นะคะ ส่วนจานที่ สอง ค่ะ เป็น Cookie Licious ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลานั่นเอง ส่วนอันนี้สวยมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้เป็น Red Velvet Pancake นะคะ ซึ่งเห็นอยู่แล้วว่าเป็นแพนเค้กสีแดงไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ แล้วก็ยังมี ไอ ซี จี Coffee นะคะ รวมถึงแก้วพิเศษสุด ๆ มาก ๆ จริง ๆ ค่ะ นั่นก็คือโคปิกลุกวักนั่นเอง ซึ่งความพิเศษนะคะ นั่นก็คือเป็นกาแฟขี้ชะมดค่ะ ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะตอนนี้กลิ่นหอมมาก ๆ เลย แต่ว่าปั่นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จานแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยแพนเค้ก Benedict combo นั่นเอง จานที่สองค่ะ Cookie Licious นะคะ คุกกี้ที่นี่เขาจะทำสดใหม่นะคะ ก็จะมีความร้อนแล้วก็เจอกับความเย็นของไอศครีมวานิลา อืม ขึ้นชื่อว่าเป็น Coffee Gallery นะคะ ต้องลองกาแฟกันหน่อย นี่คนให้เข้ากันก่อน ลองเลย อันนี้ค่ะโคปิกลุกวักนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันบอกไปว่ามันคือกาแฟอะไร คอกาแฟต้องอิจฉาปาด เพราะมันคือกาแฟขี้ชะมดนั่นเอง นี่ได้ยินไปว่ากาแฟขี้ชะมด ทุกคนก็จะรู้การันตีนะคะ ว่ามันจะนุ่มมากๆ แล้วก็หอมมากๆตอนนี้ เรียกได้ว่าคอกาแฟนะคะ ห้ามพลาดร้านนี้เลยกับ Coffee Gallery นั่นเองค่ะ ยังมีร้านอื่นๆที่ปั่นจะพาไปอีก เพราะฉะนั้นไปต่อกันเลยค่ะ